สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราสองคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ทาง W88 นะครับผมไพโรจน์ กิ่งแก้วนะครับ
ผมสะสมพรเสริฐครับในช่วงเทศกาลฟุตบอลโลกที่บราซิลนะครับก็เริ่มเข้มข้นนะฮะไปเรื่อยๆเพราะว่า
ครับ อืม ครับ
ความเข้มข้นของมันก็เริ่มมีเรื่องของ รอบที่มันจะต้อง
ใช
ตัดสินด้วยการแพ้ชนะในเกมเดียว
่ อ่า ใช่
ถึงจุดโทษบ้าง
อืม
นะมันจะมีเรื่องของความระทึกใจ
นะ
นะ
ในช่วงของการต่อเวลาพิเศษ
เดี๋ยวนี้จะมีไหมแบบหมด90แล้วจะมีต่อไหมอันนี้ไม่รู้ว่ายังไงนะ
นะ อ่า อ่า ก็ ต้องมี
ถามรายละเอียดที่ W88
นะ ได้
คือรูปแบบการที่จะแทงโค้งน้ำ
อืม
หลายๆโค้งหรือว่า
อืม
ช่วงตัวเนี่ย
อ่า
พัฒนาไปเยอะนะ
ใช่
พัฒนาไปเยอะมากเลย
ก็ขนาด เรื่องของประตูเดียวที่มันเกิดขึ้นนี่มันบางทีมันก็ช่วยชีวิตคนไว้ได้เยอะอย่างประตูของเมสซี่เนี่ย นะมันก็ช่วยชีวิตคนให้ สามารถใช้ชีวิตต่อไปได้อีกเยอะได้หลายคนเลยเหมือนกัน
ก็ย้ำว่าเราคงมาพูดคุยเรื่องฟุตบอลเพื่อไม่ได้บอกว่าให้ไปลุยกันโค้งน้ำหรืออะไรแล้วแต่ก็แค่มาเป็น
<laughs>
ข้อมูลนะครับข้อมูลในการ
ครับ
ดูฟุตบอลโลกให้สนุกนะครับและที่สำคัญคือ
อืม
คงจะมีเรื่องราวอาจจะนอกเรื่องบ้าง
อืม
ในเรื่องบ้างก็
ก็บางทีก็เอาเรื่องอื่นมาเล่าสู่กันฟังให้มันสนุกสนุกนะฮะเพราะเรื่องของฟุตบอล
ครับ
เชื่อว่าทุกท่านเองก็ดู
ใช่ใช่
กันมาอยู่แล้วนะฮะ
นะฮะก็เอาละคราวนี้มาถึงในอีกหนึ่งคู่นะครับโคลอมเบีย
ครับ
นะครับจะเจอกับทางด้านของ
อุรุกวัย
อุรุกวัยโคลอมเบียนี่ มา
อ่า
แบบหรูมาก
อ่า
นะมาหรูก็คือเขาเป็น
นั่งเรือยอชมาเลยเข้ารอบมาเนี่ย
ใช่ เป็นตัวแทนในกลุ่ม C ซึ่ง
ครับ
ผมถูกนะผมเชื่อผมกาโคลอมเบียไว้
อืม นะ
มา
อ่าเออแต่พูดถึงทีมใน อเมริกาใต้นะ ปีนี้แบบโชว์ฟอร์มกันได้ดีมากๆจะมีขี้เหร่หน่อยก็คือเอกวาดอร์
เอกวาดอร์นะ
นะที่เหลือนั้นมาแบบขนาดอุรุกวัยต้องไปเล่นเพลย์ออฟก็ยังดิ้นรนกระเสือกกระสนจนกระทั่งผ่านเข้ารอบมาจนได้
ถูกต้องนะก็ต้องดูว่าเอาละในระยะยาว
อืม ครับ
นะครับในช่วงสามเส้นสุดท้าย <laughs> ผมเริ่มคิดได้นะ
<laughs> อ่า
3-4 เส้นสุดท้ายเนี่ย
อ่า
ตัวแทนจากทวีปอเมริกาใต้
อ่า
จะเข้าไปเข้าวิน
อืม
เข้าเพชร
อ่า <laughs> ได้หรือไม่
ใช่เอาละวันนี้ก็
กับฟุตบอลโลกในคราวนี้
นะอุรุกวัยก็มา ในคราบของเข้าไปที่ 2ต่อจากคอสตาริกา
ครับ อืม
นะครับทีม อิตาลีแล้วก็อังกฤษตกรอบโอ้มัน
อังกฤษตกรอบอ๋อ
พูดถึงคอสตาริกาแล้วมัน ข้างนี้ยังเจ็บไม่หาย
เป็นทีมที่ถูกตราหน้าว่าจะต้องตกรอบแรก
อ่า
ใครก็ชี้ไปที่คอสตาริกาทั้งนั้นนะครับว่าใครจะตกรอบ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคอสตาริกา คงไม่เกินรอบนี้ผมว่านะครับแต่ว่าเอาละมาถึงคู่ที่เราจะคุยคือโคลอมเบียกับทางด้านอุรุกวัย
อืม เดี๋ยวดิ กระตุกนิดนึงได้ไหมที่บอกไม่เกินรอบนี้เจอกรีซนะ
ว่า เฮ้ยยังพอรอดโอเคโอเค
เอ๊ะ
เอ
เจอกรีซนะ
อยังคิด แต่ผมเชื่อเถอะเอาไหม ผมก็ยังลางสังหรณ์ว่ากรีซมันน่าจะไปได้อีกว่า ผม
เอาเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไม่เอาเถอะเพราะว่ากรีซมันคือมันโอ้โหมันโคตรแล้วโคตรของเกมรับแล้ว
อ่าวันนี้
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวก่อนจะมีคนดูป่ะ
เออ
ไอ้คู่เนี้ย
ผมยังคิดอยู่เลย
เฮ้ยแต่ต้องดูเพื่อแฟน
เออ
W88
เออ
นะ
วันนี้ของทางอุรุกวัยก็มีปัญหาก็คือเรื่องของโซเรสนั่นแหละตำแหน่งของโซเรสนะฮะคือในเกมที่เราเห็นกันมาถ้าหากว่าโซเรสลงสนามเนี่ยตรงนั้นนะมันเกมรุกของอุรุกวัยมันดูดีขึ้นมาเยอะ
ครับ ตำแหน่งตัวเลส ครับ ครับ
นะฮะแต่ว่าปัญหาคือว่าพอไม่มีโซเรสป้งเหมือนกันในนัดแรกที่ลงสนามเจอ
ครับ
กับคอสตาริกา
ใช่
มันกลายว่าเกมรุกของ ทางอุรุกวัยเนี่ยไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลย
ใช่ก็คาวานี่ยังคงเป็นเรื่องที่ พอถึงเวลา ได้เสียคาวานี่ก็หายไปจากจอเหมือนกัน
อืม ครับ
ทำอะไรไม่ได้
อืม
ก็ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าคาวานี่เจอเกมรับที่หนาแน่น
อืม
มักจะมีเรื่องของการฝืดให้เห็น
มันต้องหาตัวช่วย
ใช่
นะทีนี้ไอ้ถ้าจะให้เขาเนี่ยครองบอลแล้วไปเองเนี่ยเหมือนอย่างที่สมมติลุยส์โซเลสเนี่ยเจอหนึ่งหนึ่งโซเลสยังไปได้ใช่ไหมแต่เขานี่มันไม่มีตรงนั้น
ครับ ใช่ ครับแต่ดีแต่คนหนึ่งที่ต้องพูดถึงนั้นอาจจะเกมในเกมอิตาลีอาจจะไม่โด่งไม่ปื๊ดป๊าดแต่
ต้องรอคนมาป้อนเนี่ย ครับ อืม
เป็นอีกหนึ่งที่ซอที่ลงสนามมาแล้วผมว่าทำได้ดีนะคริสเตียนโรดริเกซ
อืม อ่า
นะ
อ่าฮะ
เกมแรกดูไม่ดีให้เกมสุดท้ายกับอิตาลีมันบ้าหรือเปล่า
ก็ ครับ อ่า
มันเล่น
ขยันเหลือเกินเนาะ
มันเล่นเหมือนแบบอยากจะย้ายอยู่อิตาลี
เออ
นะมาถึงหลุดพวกอีกคนหนึ่งนิโคลัสโรเตโรโอ้โหไอ้นี่ก็บอลโต้กลับมีพื้นที่นี่โอเค
เออ โรเดโร ไอ้นี่มันนี่เขาเป็นพวกบอลแบบเชิงบอลเชิงนะที่คอสโรเดโร
ใช่ ก็ส่วนหนึ่งเกมรับของอุรุกวัยก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องน่าชม
อืม
นะ
ผมชมออสการ์โวเชียนทาบเรสนะที่เขากล้าถอดเอา
เอาเด็กหนุ่มใช่ไหม
ลูกาโน่ออก
ลูกาโน่ออกแล้วเอาไอ้เด็กหนุ่มที่เล่นใช่ไหม
อ่า ครับใช่
ที่เล่นกับแอตเลติโกมาดริดอีกคนหนึ่งอ่ะไอ้มาเรียมินิเมสนะ
อ่าฮะ คิมิเนส
คิมิเนสเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะแล้วไม่ตกอกตกใจด้วย
อ่า ใช่ ไม่ลนลานอะไรเท่าไหร่ก็เรียกว่า
ใช่
ช่วยลดภาระให้กับโกดินได้เยอะ
ถูกต้องนะครับแต่ผิดหวังก็คือไอ้นี่แหละโซนี่
นะฮะ สตูนี่
นะฮะ ค่อนข้างที่จะ
ลงนัดแรกไปก็ทำอะไรไม่ได้นัดสองนั่งซะ
ไม่รู้ คริสเตียนโซนี่ซึ่งในลาลิก้าเขาทำได้ดีนะแต่พอมาเล่นเกมใหญ่ปุ๊บไม่ดีแต่โดยทรงทีมก็คงเป็นขนาดนี้แหละนะครับก็มี
อืม ครับ อืมฮะ ครับ
มุสลิล่าเป็นผู้รักษาประตูที่
ครับ
เอาละ หน้าสิงหน้าขวานยังพอ
ยังมาช่วยได้
ยังมาช่วยได้
ไม่คือเป็นประตูที่ไม่เสียประตูในลูกที่แบบลูกง่ายๆ
นะครับก็มีซาเซเลสนะเล่นทางขวา
ครับ อืม
นะครับเปเรล่าทางซ้าย
ครับ
นะโกดินกับทางด้านของจิมิเนสก็เป็นคู่ เซนเตอร์แบ็ก
ครับ
โรดริเกซกอนซาเลส อาเรวาโลนะครับแล้วก็
อืม
อะไรนะโรเดโล
อืม
นะครับโซเลส ก็ต้องดูว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งโซเลสหรือเปล่านะฮะ
ครับ อ่า ครับ
คือถ้าเมื่อไหร่ไม่มีโซเลสเนี่ย
เกมรุกของ อุรุกวัยมันก็เหมือนเป็นอัมพาต
จะเอาฟอรันไหมล่ะ
โอ้โหฟอรันเห็นวันเจอคอสตาริกาแล้ว
แต่ก็ไม่แน่นะเพราะอะไรป่ะเกมนี้มัน
พักดีกว่าไหม
ก็ต้องใช้อะถ้าดูแล้วไม่มีฟอรันโดยหน้าเสือ
อืม
ถ้าฟอรันบอกเฮ้ยเจ้านาย
อืม
อยากเล่น ใช่ไหม
อ่า
แล้วมันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วด้วย
อ่า
ของดิโก้ฟอรันนะก็ถือว่าก็ต้องดูว่าทางด้านของตาบเลสเอง
อืม
จะมีมุกยังไง
อืม
แต่ชอบตรงที่ว่า พอทีมได้เปรียบปุ๊บตาบเลสไม่รอช้านะเปลี่ยนเกมลุกลงเลยวันที่เจออิตาลี
อ่า อ่า อ่า
ถือว่าโอเคถือว่าเป็นกุนซือที่ เก๋า
อืม
แต่ไม่เก่า
อ่า ก็ถ้า จะเลือกฟอร์ลันนะผมว่าดันไอ้เนี่ยนิโคลัสโรเดโลเนี่ยสูงอีกสักนิดหนึ่งแล้วเติมกลางลงไปช่วยตรงนั้นจะดีกว่า
ถูกต้อง นะก็มีหลายคนที่พอได้มี
อ่า อ่า อืม
ไอ้ที่ลงนัดแรกได้ใบเหลืองแดงใบแดงอ่ะ
อ่า
ไอ้เปเรล่าก็พอไหว
ครับใช่
นะฮะ
อืม
แล้วก็ไอ้โซนี่ก็พอก้อมแก้มนะ
อืม
พอก้อมแก้มนะฮะ
ก็วันเจออิตาลีไอ้เปเรล่านี่ก็เล่นดีนะผมว่ามันก็เล่นดีนะเปเรล่า
ใช้ ได้แล้วก็มีรามิเรสคนหนึ่งที่ลงไปแทนคริสเตียนโรดริเกซก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์ที่อาจจะเตรียมไว้หรือเปล่า
อืม ครับ อืม
เตรียมไว้เพื่อเอ้ยโซเลสมีปัญหาก็เอานี่ลงซะ
อืม อ่าครับ
นะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่มีเกมรับที่เชื่อใจได้
อืม
แล้วที่สำคัญคือ ก็เล่นในแผ่นดินตัวเองด้วยนะครับ
ใช่ นะ
แต่คู่ต่อสู้ของเขาสิ
ก็
แผ่นดิน
อยู่ในอเมริกาใต้เหมือนกันแล้วกองเชียร์มาให้พรึบ
ใช่
<laughs> เล่นเหมือนเล่นในบ้านตัวเองอ่ะโคลัมเบีย
แล้วมันชัดเจนไง
เออ
เหลือง
เหลืองเต็มสนามนะ
แล้วถ้าเจอบราซิลเนี่ยมันก็เหลืองทั้งสนาม
ก็เหลืองเหมือนกัน
เนาะแต่วันนัดสุดท้ายที่พวกเขาเล่นเนี่ยโหดพอสมควร
อืม ครับ
โหดเลยแหละแล้วก็
อืม
ขนาดจัดชุดไม่ถึงขนาดแบบชุดใหญ่นะ
อืม
ก็ rotation พอสมควร
ครับ
ก็แสดงให้เห็นว่า ญี่ปุ่นเองก็ เหนื่อยแล้ว
อืม
ชั่วโมงนี้ผมว่ามัน
อาจจะต้องมีการผ่าทีม
ผ่าโค้ชอันดับแรกกันแหละผ่าโค้ชเพราะโค้ชเองก่อนหน้านี้ได้คุยกับคุณวิทยาเรากุลคือจะปลดตั้งนานแล้ว
ผ่าโค้ชอ่า อืม
แต่เผอิญทะลึ่งชนะ
อ่า
ปุ๊บก็ตอนนี้มาหาใครเปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยนจอมทัพกลางศึก
มันก็ดูจะไม่ดีกลัวว่าทีมจะมีปัญหา
ใช่ ใช่
นะครับก็เลยต้องให้ทำทีมต่อไป
ใช่เพราะดูทรงแล้วประกอบกับทางด้านของนักเตะหลายคนก็ไม่ดีนะ
อืม
ดูฟอร์มดูอะไรแล้วมันก็ไม่ถึงขนาดแบบ
ครับ
เป็นเรื่องที่น่า น่าพอใจเท่าไหร่
อืม
คากาวะเองก็อยู่ในช่วงโทรม
สมใช่
นะฮะแล้วก็ แต่ก็ต้องชมทางด้านโคลอมเบียแหละที่มาแล้วแบบ มาได้ใจ
อืม
นะครับโคลอมเบียอย่างหมายเลข 9ก็ กูติเอเลส
กูเตเลส
กูติเลสใช่ไหม
อืมครับ
กูติเลสนี่ก็นะดูดีแต่ไอเนี่ยไอเจมส์โรดริเกซเนี่ย
อืม อ่าเนี่ยไอตัวนี้แหละชอบมากเลยนะ
มันเร็ว
คล่องแล้วยิงประตูดี
ใช่
ไอ้นัดสุดท้ายที่ยิงญี่ปุ่นนี่หลุดไปยิงแบบเหนือเลยนะ
ใช่
ชิปข้ามตัวผู้รักษาประตูโอ้โหมันเพิ่งอายุ20
ก็
นิด
มาแล้วมาซ้อมเมืองไทยกันไหม
ๆมาอยู่แอร์ฟอร์สสักพัก
ใช่
เพาะบ่มประสบการณ์สักนิด
คงต้องขายเครื่องบินลำหนึ่งแหละ ถึงจะซื้อมันได้ นะครับก็ผู้รักษาประตูเป็นออสปิน่าก็ถือว่าเป็น
เออ ก็เหนียวใช้ได้
นะครับแต่ผมชอบคู่นี้คริสเตียนซาปาต้ากับไอ้มาริโอเยเปส
ก็เห็นในลีกเอง ใช่ อืม เยเปสเออ
ชื่อฉันไม่ได้ดังเลยแต่วินัยแบบโอ้โหแบบ
นะ ตัวนี้เยเปสยังเก่ามาก30กว่านะ
ใช่
ยังเก่าแล้วก็ทางบอลดี ทางบ้านไม่รู้นะฮะแต่ว่าก็คืออ่านจังหวะเกมดีอ่ะ
ใช่นะครับแล้วก็คู่มิดฟิลด์ข้างในผมย้ำเลย
อ่า ครับ
มันทำให้ไอ้เจมส์โรดริเกซทำงานง่าย
อ่า
นะคาร์ลอสซานเชสกับอาเบลอากิล่า
อืม
คู่นี้ก็กัดเหมือนสุนัขเฝ้าบ้านเลยมุมแมมมุมแมมมุมแมมแล้วโอเคนะ
อ่า อ่า ครับ
พอดูจาก3เกมที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ถือว่าสอบผ่านโดยหน้าเสือผู้เล่นแบบนี้
อืม
ลืมได้เลยฟังเกาไม่ต้องมาก็ได้
อ่า
นะ
เออ
นายเมฟังเกาบอกอยู่บ้าน
ก็มันก็คงมาไม่ได้แล้วล่ะถูกตัดไปแล้วนี่
ใช่เข้าใจไงแต่ผมว่าทุกคนลืมนะ
อืมลืม
ลืม และ
เพราะว่าไอ้ที่มีอยู่ในตอนนี้มันก็เล่นกันได้ดีอยู่แล้ว
ได้
นะ
แล้วก็ที่สำคัญไอ้ตัวแสบริมเส้น
อืม
2คนไอ้วิกตอร์ไอ้อีโบบ้านะฮะแล้วก็ไอ้กาดาโด
อ่า
นะฮะหมายเลข11ฮวนกาดาโด
อ่า
ไอ้นี่เร็วทางตรงไปลูกบอลได้
ครับ อืม
ไอ้นุ่นไอ้มันบาโบยังไม่เห็นนะ
อีบาโบเออ
อีบาโบเนี่ย ว่ากันว่าเล่นในอิตาลีมันบอกว่ามันโม้เลยมันบอกมันอยากวิ่งแข่งกับไอ้อะไรนะไอ้โบอะ
อ่า อ่ายูเซนโบ
ยูเซนโบบอกว่ามันนะถ้ายูเซนโบมันเลี้ยงบอลแข่งมันเร็วกว่า
แต่ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นมันใช้
ไอ้
speed ความเร็วตรงนั้น
ใช่ก็ไม่ค่อยมีมันเก้งก้างแกะแกะแต่หุ่นมันเหมือนกันเลย
อืมอืมใช่ อ่า
นะฮะก็เอาละคู่นี้ วัดกันที่ความเหนียวของเกมรับ
อืม
นะฮะ1 2ความหลากหลายในเกมรุกผมมองว่าที่โคลอมเบียมีความหลากหลายมากกว่า
ถูก ใช่มันมีทั้งเทโอฟิโลกุเตเลสมันมีทั้งไอ้เจมส์โรดริเกสนะครับแล้วก็ยังมีไอ้เนี่ยไอ้อะไรกูดาโรที่ว่านี่แหละ
ใช่ ครับ
นะสามตัวนี่ผมว่าอันตรายมากๆสำหรับแนวรับของอุรุกวัย
แล้วเกมรับอุรุกวัยเองก็ไม่ถึงขนาดดี
อืม
ไม่ถึงขนาดดีแบบที่แบบโอ้โหแข็งโป๊กเพราะว่าโอเคแน่นอนการมีเด็กหนุ่มมาช่วย
ครับ
ทางด้านของไอ้จิมิเนสมาช่วยนะมาช่วยทางด้านโกดินเนี่ย
จิเมสมาช่วยโกดิน อืม
ก็ระดับหนึ่ง
อืม
นะครับแต่ว่าสุดท้ายในความหลากหลายของโคลอมเบียมีมากกว่าแต่โคลอมเบียต้องระวังลูก set play ก่อน
อืม
เพราะในรอบที่แล้วนี่โกดินเอาแล้วมาอีกแล้ว
ก็ เนาะ ลูกเตะมุมมามันขึ้นมาป้อง
ขนาดใช้หลังโหม่งนะใช้หลังโหม่ง
ใช่ไหม ไม่ต้องหน้าผากก็ได้
มันบิดตัวพอดีแล้วเหมือนกำลังจะแบบ
เออ บอลมันมาเร็ว
เอาละมาเร็วพอดีป้งเข้า
มาเร็ว เข้านี่
ก็ถือว่าเป็นโชคแหละเป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งของกัวดิน
ครับ ของใช่
นะกัวดินที่แบบ
ทั้งระดับสโมสรและทีมชาติ
ถูกต้องก็ดูแล้วนะครับอาจจะเบียดเบียดสูสีถึงกระทั่ง จุดโทษ
อืม แต่ถ้าใน แม่90 นาทีนี้ยากเหมือนกันนะ
ยากเพราะว่าหนึ่งทั้งคู่รู้กัน
คู่นี้ อืม
แล้วตัวแปรของอุรุกวัยก็อย่างที่บอกคือหลุยส์ ซัวเรสนี่คือตัวแปร
อืม
ถ้าหลุยส์ ซัวเรสไม่ได้ โคลอมเบีย
อืม
มาแบบมาเยอะด้วยมาเยอะ
เนาะ เกมรุกของอุรุกวัยมันจะกลายเป็นแบบเหมือนไพ่มีหน้าเดียว
ใช่ถูกต้องในขณะเดียวกัน
ทำอะไรไม่ได้
ตัวแปรก็ถ้าซัวเรสไม่อยู่ เรื่องของโค้งน้ำ
อืม
อะไรพวกนี้จะมาอยู่ทางโคลอมเบีย
อืม
ซึ่งก็ไม่ถึงขนาดไว้ใจได้นะ
อืม
คือถ้าเจอบอลรับแน่นๆโคลอมเบียเองก็แย่โอเคคุณอาจจะชนะอะไรทีมมาก็จริงอยู่ชนะทั้ง ญี่ปุ่นชนะ
ทั้ง กรีซ
กรีซแต่ว่า
ทั้งไอวอรี่โคสอืม
บางช่วง บางตอนมันก็ไม่ถึงขนาดโดดเด่นมากนะฮะแต่ก็ความหลากหลาย
อืม อ่า แต่ไม่รู้ละ
ยังซื้อที่โคลอมเบีย
ก็ยังคิดว่าโคลอมเบียน่าจะมีโอกาสชนะ
ครับ
มากกว่านะครับในความหลากหลายของเกมรุกแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปที่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ